สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตามเปิดเกมส์ในเช้าวันเสาร์นะครับเราย้อนไปดูฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีรอบรองชนะเลิศไทยดวลกับเจ้าภาพอินโดนีเซียและก็ติดตามพร้อมกีฬาอื่นๆด้วยครับ
ด้วยไปต่อเลย
เริ่มที่ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีรอบรองชนะเลิศเมื่อคืนที่ผ่านมาครับไทยเจอกับเจ้าภาพอินโดนีเซียครึ่งแรกยัง 0-0 ครึ่งหลังนาทีที่ 60 ไทยได้ประตูขึ้นนำ 1-0 เสกสรรลาตรีกัปตันทีมจ่ายให้กับยศกรบุรพายิงให้ไทยขึ้นนำ ทำท่าจะหมดเวลาอยู่แล้วครับแต่ถึงนาทีที่ 84 อินโดนีเซียมาได้ประตูตีเสมอจากการทำประตูของเยนส์ราเฟน จบเกมเสมอกัน 1-1 ต้องต่อเวลาพิเศษอีก 30 นาที ในช่วงต่อเวลาไม่มีใครทำประตูได้ครับต้องตัดสินด้วยการดวลจุดโทษ และเป็นทีมชาติไทยพ่ายจุดโทษอินโดนีเซียไป 6-7 หลังเกมโค้ชวางธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลบอกว่าเกมนี้ไทยมีข้อผิดพลาดที่ค่อนข้างเยอะครับและก็สร้างโอกาสได้เยอะแต่ยังพลาดในจังหวะสุดท้าย ทีมต้องไปปรับปรุงแก้ไขกันต่อก่อนนัดชิงอันดับ 3 รวมถึงทัวร์นาเมนต์ต่อๆไปในปีนี้ครับ สำหรับทีมชาติไทยจะไปชิงอันดับ 3 ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีเจอกับฟิลิปปินส์วันจันทร์ที่ 28 กรกฎาคมนี้ ส่วนอินโดนีเซียเจ้าภาพไปชิงชนะเลิศกับเวียดนามวันที่ 29 กรกฎาคม ไปดูโต๊ะเล็กหรือว่าทีมฟุตซอลทีมชาติไทยกันบ้างครับเก็บตัวฝึกซ้อมต่อเนื่องที่สมาคมกีฬาฟุตบอลเตรียมแข่งขันรายการ Continental Futsal Championship ภายใต้การคุมทีมของมิเกลโรดริโกกุนซือชาวสเปน สำหรับทีมโต๊ะเล็กไทยนำโดยมูฮัมหมัดอุสมันมูซาจากสโมสรจิมบีคาตาเยนา อุสมันมูซาสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักฟุตซอลไทยคนแรกครับที่คว้าแชมป์ฟุตซอลลีกสูงสุดของสเปนหวังทำผลงานในศึก Continental Futsal ก่อนกลับไปที่สโมสรจิมบี ส่วนในกีฬาซีเกมส์เจ้าตัวอยากมาช่วยทีมชาติไทยคว้าเหรียญทองครับแต่ต้องรอดูอีกทีครับว่าสโมสรจะยอมปล่อยตัวให้กลับมาช่วงธันวาคมหรือไม่
ซีเกมก็เป็นหนึ่งทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญต่อนักกีฬาทุกคนที่ติดทีมชาตินะผมคิดว่าพวกเราก็จะทำงานให้เต็มที่แล้วก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราต้องคว้าเหรียญทองในบ้านเราให้ได้ครับทัวร์นาเมนต์นี้ก็เหมือนเป็นทัวร์นาเมนต์หนึ่งที่เป็นการจำลองในเราจะต่อเนื่องไปใน AFC ครับทัวร์นาเมนต์นี้ก็เป็นทัวร์นาเมนต์สำคัญมากๆสำหรับพวกเราพวกเราก็หวังว่าจะคว้าแชมป์ให้ได้ทัวร์นาเมนต์นี้ครับ
สำหรับศึกฟุตซอล Continental Championship ทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่ม A ร่วมกับนิวซีแลนด์และไต้หวัน แข่งขันแบบพบกันหมด เพื่อหาทีมแชมป์และรองแชมป์ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ จะแข่งขันกันที่โรงยิมเนเซียมสนามกีฬากลางจังหวัดนนทบุรีโดยนัดแรกวันที่ 29 กรกฎาคม ไทยพบกับไต้หวันเวลา 20 นาฬิกาครับสำหรับรายการนี้ถือเป็นการเตรียมความพร้อมของทีมฟุตซอลทีมชาติไทย ก่อนลุยศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกและกีฬาซีเกมส์ที่ไทยเป็นเจ้าภาพธันวาคมนี้ ไปดูวิวกุลวุฒิวิทิสารนักแบดมินตันชายมือหนึ่งของโลกลงแข่งขันศึกไชน่าโอเพ่นที่จีนปรากฏว่าแพ้ให้กับโจเทียนเฉินมือ 6 ของโลกจากไต้หวัน 2 เกมรวดตกรอบ 8 คนสุดท้ายเมื่อวานนี้ครับ ทำให้วิวกุลวุฒิตกบัลลังก์มือหนึ่งของโลกไปอยู่อันดับ 3 ของโลกอย่างไม่เป็นทางการส่งใจเชียร์วิวกุลวุฒิกันต่อครับในศึกสำคัญรายการชิงแชมป์โลกที่จะจัดที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส 25-31 สิงหาคมนี้ สำหรับวิวกุลวุฒิก็เป็นแชมป์เก่าชายเดี่ยวศึกชิงแชมป์โลกครั้งก่อนปี 2023 ครับ ทางด้านการแข่งขันโบว์ลิ่งรายการการประปานครหลวง Thailand International Open 2025 ที่ Buo Rhythm and Bowl เมเจอร์รัชโยธิน ได้รับเกียรติจากดร.สุทธิศักดิ์ลาภประเสริฐ ผู้ช่วยผู้ว่าการการประปานครหลวงเป็นประธานมอบรางวัลแก่นักกีฬา ผลงานของนักกีฬาไทยณภัทร บุษบานิกรกุลนักกีฬาชุดซีเกมส์ครั้งที่ 33 ทำผลงานดีที่สุดให้กับไทยครับได้อันดับ 8 เช่นเดียวกับฝ่ายหญิงณัฐธิดาเสริฐลือชาได้อันดับ 8 เช่นกัน ส่วนแชมป์โบว์ลิ่งการประปานครหลวง Thailand International ฝ่ายชายเป็นของนักกีฬาจากมาเลเซีย รับเงินรางวัล 350,000 บาท ส่วนฝ่ายหญิงนักกีฬาจากสิงคโปร์คว้าแชมป์ไปครองครับรับเงินรางวัล 130,000 บาท ทิ้งท้ายที่สีสันกีฬากับน้องเอมี่อุทานพรนักแสดงช่อง 3 หัวใจกีฬาครับ กำลังมีผลงานละครดราม่าเกี่ยวกับมวยไทยเรื่องนับ 8 รับบทเป็นธิดาเป็นน้องสาวของทันพระเอกของเรื่องรับบทโดยพลนวัฒน์น้องเอมี่ทุ่มสุดตัวครับกับละครแนวต่อสู้เรื่องแรกของเธอ
ฝึกการหายใจ เรื่องการออกหมัด เรื่องความแข็งแรงของร่างกาย การออกท่าทางให้สวยงามค่ะ คือมีฝึกซ้อมค่อนข้างหนักมาก แล้วก็รู้สึกว่าหลงรักในมวยไทยค่ะ
นอกเหนือจากมวยไทยน้องเอมี่อุทานพรยังออกกำลังกายหลายรูปแบบครับทั้งวิ่งกอล์ฟและคาลิสเทนิกคือการออกกำลังกายแบบบอดี้เวทที่เน้นการใช้ร่างกายเป็นแรงต้าน
Calisthenics ขึ้นมาเป็นกีฬาชนิดนี้หนึ่งมือแบกน้ำหนักของร่างกายเราเอง ใช่ค่ะ รู้สึกว่ากีฬานี้มันดูให้อะไรเราเยอะมากถึงแม้มันจะแบบไม่เห็นผลทันที แต่เป็นการสร้างกล้ามเนื้อแบบค่อยๆสร้างค่ะ
เอมี่อุทานพรฝากละครมวยไทยเรื่องนับ 8 ตอนสุดท้ายรับรองว่าเข้มข้นครับออกอากาศวันจันทร์ที่ 28 กรกฎาคมนี้ หรือใครยังไม่ได้ชมตอนก่อนหน้านั้นย้อนไปชมกันได้ครับ
ขอฝากละครเรื่องนับแปดนะคะ เรื่องนี้มี่ได้รับบทบูมวยไทยแล้วก็สปอร์ตมากๆเลย มี่ชอบในสายงานสปอร์ตมาก แล้วก็ยินดีที่จะแบบร่วมงานด้วยนะคะ ไม่ว่าจะบทบาทไหนก็ตามค่ะ
สำหรับสโมสรใหญ่ๆในยุโรปนะครับโดยเฉพาะพรีเมียร์ลีกอังกฤษช่วงนี้อยู่ที่เอเชียนะครับอย่างลิเวอร์พูลแชมป์เก่าพรีเมียร์ลีกเย็นวันนี้จะลงเตะอุ่นเครื่องที่ฮ่องกงเจอกับเอซีมิลานจากอิตาลีนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาว่ากันต่อในเปิดเกมส์กับผมณัฐวัฒน์ อิงควิธาลาไปก่อนสวัสดีครับ